แม้กระทั่งการจับดินสอก็ต้องปรับกันใหม่นะคะเพื่อให้สมจริงค่ะกับบทบาทที่เจนนิษฐ์ BNK48 ได้รับนะคะกับบทของยายไหมค่ะในละครเรื่องใหม่ของ Thai PBS ณขณะเหงา โดยในเรื่องนะคะนอกจากเจนนิษฐ์ต้องแสดงเป็นสาวออฟฟิศแล้วค่ะเธอต้องสวมบทเป็นศิลปินสาวที่มีโลกอีกใบอยู่กับตัวเองก็อยู่กับการวาดภาพนะคะเป็นแนว Abstract Expressionist ค่ะซึ่งเป็นการวาดภาพตามความรู้สึกของตัวเองดูเหมือนจะง่ายคุณผู้ชมแต่ว่าเจนนิสบอกว่างานหินเหมือนกันนะคะเพราะว่าชีวิตจริงก็ไม่ได้วาดภาพบ่อยก็เลยต้อง Workshop วาดภาพกับศิลปินค่ะได้อาจารย์ณัฐนันท์ฉิมประเสริฐนะคะมาช่วยอาจารย์บอกว่าจริงๆเจนนิสคือมีพื้นฐานการวาดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพียงแต่ไม่ได้ทำเป็นประจำทุกวันค่ะส่วนเจนนิสเองตอนแรกก็บอกว่าไม่เข้าใจนะคะว่าการวาดภาพแนว Abstract Expressionist เป็นแบบไหนแต่ก็ได้พยายามทำความเข้าใจเพื่อให้รับบทบาทนี้ได้ดีที่สุดค่ะ
ต้องเรียกว่ามาเพิ่มความมั่นใจเนาะเพราะว่าอาจารย์ก็จะบอกว่าการ express มันก็ไม่มีสิ่งไหนผิดไหนถูกหรือสวยหรือว่าไม่สวย เราอาจจะมองภาพแรกของเราว่ามันได้จริงๆเหรออะไรอย่างงี้แต่อาจารย์ก็จะบอกว่ามันแล้วมันผิดอะไรในว่ารู้สึกว่าอยากจะใช้สีแบบนี้อยากจะปาดมันออกไปแบบนี้ค่ะเอาจริงๆก็พออาจารย์ก็ทำให้รู้สึกมั่นใจขึ้นว่าเราก็อาจจะมีความเป็นศิลปินในตัวเหมือนกันนะอะไรอย่างงี้ ค่ะก็รู้สึกว่าน่าจะเอาไป relate กับความรู้สึกตัวละครให้มันลงไปในภาพได้ชัดขึ้นค่ะ
ก็แค่เปลี่ยนลุคสีผมนี่ก็น่าจะเซอร์ไพรส์แฟนๆแล้วนะคะสำหรับบทของยายไหมยังมีโลกอีกใบคือการเป็นสาวออฟฟิศที่อายุมากกว่าตัวจริงเกือบ7ปีค่ะการเรียนรู้ความคิดของคนวัยทำงานวัยผู้ใหญ่เจนนิสบอกว่าก็ต้องพยายามเรียนรู้จากคนใกล้ตัวนะคะเพราะว่าบางประสบการณ์เจ้าตัวก็ยังไม่เคยผ่านมาโดยคุณผู้ชมก็สามารถติดตามผลงานเรื่องใหม่ของเธอได้นะคะกับละครเรื่องณขณะเหงาเร็วๆนี้ทาง Thai PBS ค่ะ